สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้มาในรูปแบบตอนกลางคืน หัวกับฟู่เพราะว่าขี่มอไซค์มา
แม่น ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ค่ะพามาในรูปแบบตอนกลางคืนมาหาปู่พญาเต่างวดที่แล้วเลขเขาอยู่ด้วยค่ะงวดที่แล้วอ่าจับเลขปิงปองนะคะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนี่แหละแล้วเลขปิงปองก็ได้หกเจ็ดศูนย์นะคะก็ต้องตัดเลนนี่ยังสิละค่ะก็ถือว่าเข่าอยู่นะคะท่านผู้ชมมื้อนี้น้องน้ำก็เลยกับกับกับพี่ปูเนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยมาตามต่อขอต่อกับศาลปู่พญาเต่าของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะท่านผู้ชมมานำกันสองคนทีมงานบ่ว่างเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ว่าเป็นหยังกะมากับพี่ปูกะ
เช่นเก่า เช่นเดิม
อุ่นใจบ่ล่ะท่านผู้ชมเป็นตาเป็นตาอุ่นใจใดบ่ไว้ใจแบบว่าเป็นตาอุ่นใจบ่เนาะค่ะหวังว่ามื้อนี้คงสิฝนบ่ตกเด้อเนาะค่ะดาวเต็มฟ้าฝนบ่ตกดอกไม้นี่กำลังเดี๋ยวสิได้ส่งไปเข้มกับทางร้านเขาเนาะค่ะเขาเปลี่ยนตัวไม้มาให้ไม้นะคะอ่าใช้ไม่ได้นะคะพอดีมี
คือเก่า <laughs>
เอฟ ซี สั่งมาให้ใช้แล้วทีนี้ใช้ไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวอ่าทักไปคุยกับทางร้านเขาแล้วเขาบอกว่าให้ส่งกลับมาเดี๋ยวเขาจะส่งตัวใหม่มาให้อะไรเงี้ยเนาะค่ะช่วงนี้ก็อ่าแบบว่าบ่มีไม้ไปก่อนเสียงดังฟังชัดบ่กับเพิ่มเสียงขึ้นให้สุดเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมขออภัยในความบ่สะดวกหลายๆกับแม่งหลายมื้อนี้คุณแม่งเอาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหาปู่พญาเต่านำกันเนาะค่ะไปค่ะคุณค่ะท่านผู้ชมเพิ่นไปแล้วเพิ่นยางไปกวนแล้วเนาะมื้อนี้ราคาก็เอารถผิปูมาคือเก่าเนาะค่ะนี่ มืด รถพี่ปูทะเบียนรถอีหยังพี่ปู
เก้าหนึ่งเจ็ดแปด
เก้าหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ ทะเบียนรถนี่
แต่ที่ผมมีเวลาไปตั้ง
ทะเบียนรถเก้าหนึ่งเจ็ดแปดเนาะค่ะ
เด็กเลขงวดนี้ที่ออกขั้นใน
อืมถือเลขงวดนี้สิได้ออกขั้นใหม่ พี่ปูว่า ขอให้ ขอแม่นแม่นๆ จ้างสิได้ถือน้ำกัน เนาะค่ะ นี่ กับศาลปู่พญาเต่าเนาะค่ะ เดี๋ยวสัง พี่ปู เมืองรอบๆไป
เบิ่งแล้วบ่มีหยัง
อืม เนาะค่ะอุ้ย
มีห้อยคนมาไหม
นั่น คือว่าบ่มีหยัง
เบิ่งคนมามีตีนไก่พร้อม
อืม คนมากราบมาไหว้ปู่นั่นล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม เสียงงาใหม่แต่ว่าน้องน้ำกำลังสีซองเมืองของเทิงเมืองหันว่า
นี่กับลอกกระเตียนแบบนี้
อันมันมีลมบ่อึ่งตึงอยู่ค่ะ ไม่มีลมนะคะท่านผู้ชม ไม่มีลม แต่พอเดินเข้ามาถึงนะคะขนลุกนั่น
ไม่ใช่ขน อีกเหรอ
บ่แม่นต้นน้องน้ำขนลุกพี่ปูกับขนลุกเนาะค่ะ รู้สึกว่าขนลุกนะคะ พอเดินเข้ามาแล้ว เมื่อกี้กับสีเสียงอัน งาไม้หัก
เออ
กิ่งไม้หัก
มาย่ำใดก็สิไม่กวนตะกัน
ต่างจังไดจังบ่เอาแนวอันนั้นมันออก
เปล่าเนาะเปล่ามาหาปู
อืม นะคะ แต่ว่าน้องน้ำเดี๋ยว ขอซอง
บ่มีหยังดอก
อืม เขากับบ่รู้ล่ะเนาะมันมืด นี่เนาะค่ะ กับศาลปู่พญาเต่าเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อผู้อยู่ทางบ้าน
เขาต้องติดไฟเห็นแล้ว
อยู่ทางไกลกะ นี่แหละค่ะ บอกกล่าว จมปากจมคำ อธิษฐานขอน้ำปูเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมปู่พญาเต่า นะคะ ทางสิไปบ้านหัวดง เอ้ย ทางสิไปบ้าน
มันลัดไปหลายๆทางครับ
มันลาไปได้หลายทางมันมันแบบว่าบอกทางยากอยู่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า อ่ามันเป็นทางแบบไม่ใช่ได้ติดถนนใหญ่แล้วก็ ถามว่าอยู่หมู่บ้านอยู่หมู่บ้านนี้โดยตรงไหมก็ไม่
เดี๋ยวเด้อ เป็นมันเป็นมันเป็นขี่หนูหรือขี่
มันยังไงก็ไม่รู้นะคะ
น่ะดงนี่น่าจะมีกระต่ายบ่
หรือกระหลอกหรือเปล่า
มันเป็นมูลกระต่ายหรือมูล บ่
อ้าวบ่ เสียงนกบ่
เออ
เสียงอหย่างอยู่ทางคุณท่านผู้ชม แต่ว่าทางในหนองน้ำบ่เคยย่างเข้าไปได้เข้าไปหอทันละ
บ่ย้านบ่เข้าไปดอกอึมครึมอยู่
อืม
มาฮอดแล้วก็สิจัดการตั่ว
อืม โอ้ย ร้อนอบอ้าวนะคะวันนี้
ที่แรกว่าสิบ่ได้มาดอกครับก็คิดฮอดท่าน ผู้ชมคิดฮอดพี่น้องทางไกลทางไกล
อืม เนาะค่ะ
ว่าหาไปหาแนวให้เพิ่นเบิ่งบ่ว่าซั่นดอก
เพิ่นถามึงอยู่เด้
อืม
ผู้ถาเพิ่นกับถาเด้ลางคนเพิ่นกับมึงเพื่อความบันเทิงไหมพี่ปุ๊เนาะค่ะก็ไม่ได้สนับสนุนให้ เล่นการพนันนะคะ กะทางช่องกะ ทำคลิปกับเป็นงานเนาะเป็นงาน
เป็นแนวทางให้
ค่ะบัดที่นี่กะท่านผู้ชมท่านใดที่เพิ่น มึง กะมึงแบบ มีสตินะคะดูแบบมีสติแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมดูเพื่อความบันเทิงนะคะ
แต่ว่าคืออึมครึมแท้มื้อนี้บ่มีลมบ่มีหยัง
แม่นพี่ปูบ่มีลมบ่มีหยังเลยเด้
แต่ว่ามันเป็นก้อนหินบ่มันได้นางเป็นชั่วโมง
มันก็เป็นคือจังใหม่แหมหากใหม่อยู่หม่องหันน่ะอืม
เออ
เนาะค่ะเดี๋ยวให้พี่ปูเพิ่นเตรียมของกราบไหว้ นี่ บูรณะเอ้ยเฮ้ยพี่ปู เสียงหยัง
กระรอกบ่กระแตหนึ่งสอง มันมากินบักบกบักบกโลนบักค้อโลน
อุ้ย ท่านผู้ชม ขอยคนกิ้งลูกเลยเด้ อืม
มันมากินบักไม้โลน
ไป เดี๋ยวอ่า
เอามื้อนี้เราเอาเอาเลขปิงปองเนาะเพราะว่างวดเบิ่งหั้นมันเข้า
แมนสิจุดเลขธูปกับน้ำสิจับปิงปอง
ปิง อ่ะ อืม
เนาะค่ะ เนาะไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องน้ำพาไปตั้งกล่องเนาะค่ะแล้วก็ไปเตรียมของ บอกกล่าวกราบไหว้ กับ ศาลปู่พญาเต่าน้ำกันนะคะท่านผู้ชมของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะท่านผู้ชมหวังวางงวดนี้ปู่สิให้เขาสามโตตรงๆเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครั้งหนึ่งเนาะ
สวัสดีค่ะแมนค่ะ
แม่ ตาม
สวัสดีครั้งหนึ่งมื้อนี้บอกแห้งเด้อเดี๋ยว
เพิ่นสิว่าเสียงคอย
เพิ่นว่าเสียงคอยเสียงเบา
ครับ
นะคะเพราะว่าไม่มีไมค์นะคะท่านผู้ชม
เฮาบ่มีไมค์ ตามติด ปู่พญาเต่างวดวังหันเนาะเลขปิงปอง
อืม แมน งวดที่แล้วเลขปิงปองเข้านะคะศูนย์หกเนาะค่ะท่านผู้ชม อืม
อันนี้
วันนี้มาตามต่อขอต่อคือเก่า เนาะค่ะ เด้อเทียนใหญ่ค่ะมี่ จุดเทียนใหญ่เนาะค่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่น ท่านผู้ชม มือนี้บ่มีลม เอ้ยเกือบสะบอถือหัว
งาใหม่งาใหม่
อืม ย่านย่างเดียวนี่แหละค่ะท่านผู้ชมย่านถือหัว หัวแตกถือ เออ
เอาเทียนพอมีใส่บ่ ใส่มันจำ
เงียบเลยค่ะท่านผู้ชม เงียบเงียบมื้อนี้บ่มีคนมาไต่แมงไต่หยังบ่
เงียบแล้วคุณปู่เป็นนั่งยิ้มปุยๆอยู่ มายามใดก็ให้เก่าแล้วว่า
วันนี้นะคะท่านผู้ชมจะขอจุดเลขธูปแล้วก็
ปิงปอง
อ่า ขอเลขปิงปอง ที่จะเป็นขยับเนาะพี่ปุ๊
โทรท้ายเด้อปู่เอ้ย ปู่พญาเต่าผู้เพิ่นสาปเด้อ เอาน้ำถวายปู่เนาะ
อืม
อืม
ถือให้ อืม อีกแล้วท่านผู้ชม
เอาล่มกับบ่มีเด้ เนาะ ว่าไหวป่ะ
เนาะไปนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาบอกกล่าวกับศาลปู่พญาเต่าไปพร้อมๆกันเนาะค่ะอุ้ยนั่น อืม เอามาแล้ว เอาพี่ปุ๊ตั้งนะโมโหลด สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุเด้อปู่พญาเต่าผู้พรรษาเพิ่นเด้อสิบบ้านสาหาบ้านเด้อมื้อนี้ผู้ค้ามาขอเลขน้ำปูพญาเต่าสิขอเสียงเลขถูกกับเลขปิงปองนี่ล่ะเนาะ คือจังมีคนเสียงยางบ่ มาขอเลขน้ำปูพญาเต่า ให้งวดวันที่ สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เข้าตรงๆสามตัวเด้อปูเด้อเพื่อเป็นแนวทางโปรดภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะผู้เพิ่นติดตามช่องให้เพิ่น ลำเพิ่นรวยทุกผู้ทุกคนเด้อปูเด้อแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทานก็ได้เบิกที่เบิกไทยเบิกทางมาในผู้ขากับมีน้ำกับขนม มาถวายปูเด้อมาขอพรน้ำปู เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกผู้ทุกคนให้ลำลำรวยรวยรวยแล้วก็ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อปูอย่าจะให้มีแนวของแนวค่าเด้อสา
สา
ธุ
ธุสาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่า ลูกหลาน มาเหมือนโอ้ย เฮ้ยพี่ปู ปูขยับอีกแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมปูขยับ เมื่อกี้เห็นเลย เห็นเลย โอ้ย โอ้ยพี่ปูปูเพิ่นฮู้แล้วล่ะ ปูรู้แล้วนะคะ
ครับ
เฮาก็พยายามแบบ นิ่งไว้เนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
คันเป็นจั่งซี้สิบ่มาหากลางคืนสิมาหาแต่กลางวันเด้อ เสียงเด็กครับ
เดินออกมาเหรอ
เออ
นี่แหละท่านผู้ชม แต่ว่า มี เอฟ ซี บอกว่ายังบ่ทันชินบอกเพิ่นว่า
มันมันมันบ่ชินดอกครับ เพราะว่าแต่ละมื้อสถานการณ์นั้นบ่คือกันครับ
ปู่ก็ขยับบ่อยแล้วทำไมไม่ชินอีก ถามว่าชินบ่มันกะ มันก็ไม่ชินนะคะท่านผู้ชม ไม่ชิน ตื่นกับห้องไปตามตื่นนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม ถ้าว่ากะรู้อยู่ว่าเพิ่น เพิ่นแบบ เพิ่นมี เพิ่นไว้ยังก่อนพี่ปุ๊
มีจิตสัมผัส
มีแบบว่า เพิ่นขยับเพิ่นนี่ได้เนาะค่ะก็รู้อยู่ เดี๋ยวให้พี่ปุ๊นะคะ จุดธูปเลขธูปนะคะ ปักได้บ่ล่ะ เนาะค่ะคือเพิ่นอยากมาเมืองน้ำเฮาไกลๆบ่เนาะ อุ้ย ปู
เสียงหยัง
อีหยังอีหยังอยู่ต้นไม้พี่ปุ๊
ส่องมึง
เอาไฟไปเมืองไหม
บ่มีเด้ เอาแต่ว่าใบไม้ที่เป็นเพื่อน เทวดาน้อยอยู่หั้นบ่มีแล้วมื้อนี้
บ่ อีหยังอยู่ใบไม้ก็ลิงบ่
บ่มีหยังเลย
ต้นไม้ขยับนะคะท่านผู้ชมต้นไม้สั่นเลย
เอาพร้อมเด้มื้อนี้
อืมเอาไปไว้หมองเก่าเด้อไว้หมองเก่า
อึมครึมอยู่
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิว่ามืดอืม เนาะค่ะ ต้องเอาใจหลายคนเด้พี่ปุ๊อืม
แม่นเฮ็ดให้ถูกใจทุกคนล่ะครับ
แมนเนาะค่ะท่านผู้ชมกับพยายามเฮ็ด
ตามลำดับ
ตาม ลำดับเนาะค่ะ กะ ผิดพลาดประการใดก็ขอ โทษขออภัยนำเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้น้องน้ำสิเขย่า อ่า เลขปิงปองแล้วก็หยิบ เลขปิงปองเนาะค่ะ แม่ปูเด้อขอเลขปิงปองงวดว่างหันปูกะให้สองโต
แม่นเอาสามตัวเด้อบัดปูงวดนี้
งวดนี้ขอสามโตตรงๆสปูอืม เอาตรงๆเลยเลขถูกเลขปิงปองขอสามโตตรงๆของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แล้วปูเด้อ ปังๆ คัน เอฟ ซี ลูกหลานปูถือกน้ำนอผู้เพิ่นอยู่ทางไกลทางไกลกับสร้างผู้เพิ่นศรัทธาปูเพิ่นก็สิ
แม่น มะข้อ
อืม ได้มาหอดมาถึงปูบ่ขามบ่กายปูดอกเด้อสาธุ ลูกแรก หมายเลขสามนะคะท่านผู้ชม หมายเลขสาม ลูก ลูกที่สองนะคะ ใบที่สอง หมายเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม นี่ยังพี่ปุ๊
คือเตาตีเอาเอาเอา
บายสีปู
บายสีกลวย
บ่แมนเป็นเมืองตั้งหลังว่าหันเฮ็ดได้หยังบ่
บ่มี คือเป็นเตาอย่าง
เต่าเป็นๆบ่เพิ่นเคยเห็นอยู่เด้เต่าเป็นๆอยู่ข้างเทิงนี่
เพิ่นบ่
อืม สามศูนย์เนาะค่ะ หมายเลขเก้า สามศูนย์เก้าหรือว่าสามศูนย์หก
เออเก่ากับหกพี่น้องกันคือเก่า
เก้ากับหก พี่น้องกันตีลังกาเนาะค่ะสามศูนย์เก้า เนาะ ตามนั้นเด้อค่ะเลขปิงปองสามศูนย์เก้า อืมสาธุ ถ่ายเลขถูกบัน อีหยังอยู่ทางหลังคือมีเตาบอเถือของอย่างไปเมืองมาหัน
บ่เหลวไปสิกล้าไปเนาะ
อันนี้สิเอาขึ้นไปนี่ต้องให้เป็นน้ำแหน่ เลขถูกใหม่เบิดไปเดี๋ยวถาเลขถูกก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อค่ะถาเมืองเลขถูกน้ำกัน
อืม
ว่ามีหยังดอก ปูเพิ่นกับ
ดีดี
โปรดภายเฮาอยู่ดอกเนาะ
แม่น เฮาก็บ่ได้ความได้กายมาก็บอกกล่าว ทุกครั้งที่มาเด้ เฮาบ่เคยอั่นล่วงเกินเพิ่นเลย
แม่น
คือมาฮอดแล้วนี่มีความขลัง ศรัทธาเพิ่นเลยเดะ ที่มา
เขาเอามาหอดขนลุก
แม่นสิมามาซูนมาต้องตลอด
นะคะ ขนคิงลุก เพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้ไปไสเด้
แม่น
อืมเพิ่นก็อยู่นี่เด้ เพิ่นคือแนมไปทางพุ่นพี่ปุ๊ เห็นบ่
เพิ่นก็มาอยู่แล้วกกไม้ใหญ่เพิ่นอยู่นี่
อืม พี่ปุ๊เอาไฟไปส่องเมืองเนี่ยมันมีเตาอีหลีบ่
บ่มีดอก มันสิมาแต่ไสสูงปานนี้
บ่แม่นระบายสีคือติ่ง ท่านผู้ชม อีหลีเลย เต็งกัน
เดี๋ยวเลยสินั่งตักกัน
โอ้ย ท่านผู้ชม ป๊าด ผู้ขยับ พี่ปุ๊
เออ
เห็นบ่
โอ้ยเลขธูปมึงอยู่บ่มามึงบ่อื่นบ่
มันเป็นหยังสันเดเพิ่นจังแนมมาต้นใหม่ต้นนี้
มึงว่าเลขอยู่กงใหม่บ่
ไม่รู้
กงใหม่เป็นหยังมึงกงใหม่
ขนคิงลุกท่านผู้ชม ดีเด้มานำกันสองคนยังมีหมู่อยู่ เดี๋ยว
ใหม่สองตัว
ใหม่สองโตนะคะ เอาสิ ซ้ำเหล็กถูก
เขาไปซองมึงบ่
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูด้านหลังเลย
เออ
นะคะท่านผู้ชมไปไปค่ะท่านผู้ชมไปไป เฮ้ย
เสียงหยัง
เสียงคือเสียงนกคือคือเสียงเด็กหน่อยไห้แต่ปุ๊ปุ๊ เสียงนกบ่
เสียงนกกระตอดกัน
เฮ้ย อุ้ย
นั่น
เฮ้ยท่านผู้ชมเสียง
เป็นหยังวะ เสียงกาบ่
บ่รู้ บ่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินบ่
สองฝั่ง
มันห้องใส่กันบ่ อุ้ย ก็ขอคนขี้งลุก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเมืองทางหลังเนี่ย
เอ้า
ไม่มีอะไรนะคะท่านผู้ชม
บ่มี
ไม่มีโอ้ย อืม พี่ปู บ่มีหยังเลยอะทางหลังน่ะ บ่มีลิงมีกระหลอกกระแตเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ งั้นพี่ปูผ่าขาวๆนี่ผ่าปูด้วยนี่เฮ้ย เดี๋ยว พี่ปู
ว่า
ปู
เห็นคือผีบ่
เออ
เย้ยเอ้ยเย้ยเอ้ยเย้ย
ปูขยับอีกแล้วท่านผู้ชม
ก็บ่มีหยังเด้
อืม ไม่มีอะไร
ป้าป้าไปเบิ่งเลขธูปมาป้าป้า
บัวนี่แม่ที่แล้วเพิ่นแนมมาทางนี่เลขถูกใหม่บ่ทันเบิด เพิ่นแนมมาทางนี่เด้พี่ปุ เห็นเป็นอีหยัง อืมส่องให้ท่านผู้ชมเมือง แล้วศูนย์สอง หกหนึ่ง อืม น้องน้ำเห็นเป็นศูนย์สองหกหนึ่ง นะคะท่านผู้ชม หรือว่าศูนย์สองหกหกบ่ เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย
ไม่โลน
แม่มันหล่นหรือมันอยู่นี่แต่ที่แรก จะว่าเสียงอีหยังแน่เลยท่านผู้ชม
นี่ก็เป็นปลาไทย
อืม เอา
เขาเบิ่งเลขซะ
นอนไปเมืองเหล็กก่อนเด้อท่านผู้ชม
เออ โอ้ย
ไม่หยัง อุ้ย หาใหม่บ่
งามไหมงามไหม
มาดูเลข
ใหม่เบิดพอดี
ใหม่เบิดและล่ะ นั่นล่ะปู เลขทูบนะคะท่านผู้ชม ห้าสามแปดค่ะ นี่ ห้าสามแปดนะคะท่านผู้ชมเลขทูบของงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ สำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อให้หมู่เจ้าโชคดีเฮงปังๆกันทุกๆท่านเนาะค่ะ เอาตามนี่ตัวท่านผู้ชม
น้ำ
ไม่ยังพี่ปุ๊
น้ำไม่ตกใส่พี่อีกดอก
ระวังหัว เออ ระวังต้องหัวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ป้าป้าเฮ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 าล่าเพิ่นซะ
ปลาเฮาล่าล่าปูกลับซะเนาะค่ะ
เออ
อืม
จากที่เป็นว่างจังใดบ่มื้อนี้
แม่นเฮามายามกลางเว้นดีกว่าเนาะ
เออ
อืมเนาะค่ะมื้อนี้
หึ เสียงคนหัวอีกเหรอ ก็เป็นลำห้วยเป็นธงเด้
แมน เอาปะปะปะหมากับเฮาแล้วบัดนี้
เออ
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้ ขอตัวลาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านไปก่อนเนาะค่ะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชม อ่า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel ไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานทุกๆ ช่องไม่ว่าจะเป็นมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel อ่าบ่าวแพ็ก Channel พ่อทองแหล่คนเดิมและหนุ่มอาร์มคนเดิมนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้น้องน้ำกับพี่ปุ๊ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอให้มุเจ้าโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่าน สวัสดีค่ะ